เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
เด็กมีเรื่องนะคะ เรื่องราวของเด็กอะค่ะที่เขาแบบอยากบอกผู้ใหญ่อะค่ะบางครั้งผู้ใหญ่ก็ไม่รู้แต่เด็กเขารู้อย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใน วันนี้เนี่ยเรื่องที่เราเจาะจงโดยเฉพาะคือเรื่องขยะครับ ขยะในประเพณีเดินขึ้นดอยสุเทพ
ก็เลยมีประเพณีหรือเป็นประเพณีเตียวขึ้นดอยสุเทพตั้งแต่ในสมัยอดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนา ขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ตามที่เราได้เห็น แต่ปัญหาที่ตามมาอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของขยะมูลฝอย
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องที่ ตรงกับเทศกาลนี้นะคะ วันเดินขึ้นดอยวันวิสาขบูชาเนาะเราก็อยากจะทำสื่อออกมาค่ะ เพื่อที่จะให้ ทุกๆคนได้ดูให้ออกให้เขาได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็วิธีการเตรียมตัวเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นอีก สำหรับที่มาของชุมนุมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ โรงเรียนยุพราชนะคะ เริ่มจากที่ว่าจากที่กระแสลุงสืบนะคะเสถียรนะคะ ได้สละชีวิตตัวเองเพื่อ ให้ทุกคนเกิดความสนใจเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมเรื่องป่าไม้มากขึ้นนะคะ ก็จะเกิดกระแสการอนุรักษ์ทั่วประเทศค่ะ เช่นเดียวกันกับที่โรงเรียนของเรานะคะ ก็จะเริ่มก่อตั้งชมรมนะตั้งแต่ตอนนั้น
ชมรมเรานะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะทำกิจกรรมร่วมกับภายองค์กรภายนอกครับ แล้วก็ในโรงเรียนเราก็ทำครับอย่างในโรงเรียนนี่คือตอนปรับพื้นฐานของนักเรียนชั้นม หนึ่ง แล้วก็ม สี่ ครับแล้วก็จะจัดฐานสิ่งแวดล้อมให้ความรู้กับเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมกับน้องๆที่เข้ามาในโรงเรียนใหม่ครับ
ก็ในส่วนของชมรมเราที่ทำนะคะ ก็จะมีหลาย ๆ กิจกรรมอะค่ะ ก็คือ จะมีรวมตัวกันทุกวันศุกร์นะคะ ก็จะมาพูดคุยกันว่าเราจะอยากจะทำกิจกรรมอะไรไหมทั้งในโรงเรียนทั้งนอกโรงเรียนออกสู่ชุมชน ไปร่วมกิจกรรมของทางเทศบาลอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก่อตั้งมาปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบแล้วนะคะ ก็จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาคืออาจารย์สวัสดิ์จันทะเลค่ะ
ชุมนุมรักสิ่งแวดล้อมก็เกิดขึ้นตอนที่ หลังปีที่คุณสืบเสียชีวิตเนาะตอนนั้นสอนม.ปลายก็คุยกันว่าเอ๊ะพวกเราคิดว่าเราน่าจะทำอะไรที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเราบ้างปีที่แล้วเป็นปีที่ครบรอบ ยี่สิบ ปีของการก่อตั้งเพราะเราตั้งมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ตอนแรกก็ ก็อย่างที่บอกไปนะครับก็คือทำโครงการแต่แต่พอมาลองทำงานพอมาลองร่วมกิจกรรมในด้านนี้ครับก็รู้สึกว่าเออมันสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากแล้วก็เออก็เลยมีความรู้สึกรักตรงนี้ครับ
ทุกคน หลายกลุ่มก็ตระหนักถึงปัญหานี้อยากที่จะแก้ไขปัญหานี้ก็เหมือน ไปกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งแล้วก็พูดพูดถึงตื่นตัวกันสนใจกันแต่พอปัญหานี้หมดไป ทุกอย่างก็เงียบทุกคนทำตัวเหมือนเดิม หนูก็เลยอยากจะแบบว่า ทำอะไรให้มันเหมือนมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาค่ะให้ทุกคนสนใจแล้วก็ตระหนักนึกถึงปัญหาเรื่องนี้จริงๆ
ทุกปีนะครับเราก็จะมี งานประเพณีเดินขึ้นดอยของเชียงใหม่นะครับพอในส่วนของวันวิสาขบูชาเช้านี้สี่นะครับในส่วนของชมรมเราก็จะไปช่วยกันเก็บขยะตามทางเดินขึ้นดอยสุเทพกันครับ
พระบรมธาตุดอยสุเทพในสมัยนู้นไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ที่นั่น โดยที่หนึ่งปี เพียงหนึ่งครั้งก็จะมีการ เดินขึ้นมาเพื่อที่จะมาดูแลปกปักรักษา ปัดกวาดเสนาสนะนอกก็เลยเอาวัน เพ็ญเดือนแปดหรือว่าแปดเพ็งแล้วก็วันรุ่งขึ้นเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำก็จะพากันรวมตั้งอกตั้งใจสมัยก่อนนั้นเดินทางด้วยเท้าก็จะมีการหาบ ของสดข้าวปลาอาหารผักไม้ไส้เครือตลอดจนถึงจตุปัจจัยทายทานต่างๆหาบกันขึ้นมาปัดกวาดเช็ดถูดูแลเสนาสนะเวียนเทียนฟังธรรมอันนี้คือแบบโบราณโบราณในสมัยก่อนซึ่งจะใช้ระยะเวลาเดินทางมาตลอดทั้งคืนแล้วมาถึงสมัยครูบาศรีวิชัยก็ตัดขึ้นมาเป็นระยะทางถึงสิบสามกิโลเมตรหลังจากนั้นประชาชนญาติโยมทั่วไปที่มาเตียวขึ้นดอยหรือเคยมาก็เลยเดินทางมาตามทางครูบา
แล้วก็เขาก็บอกพระท่านก็บอกอีกว่านะครับว่า คือในการเดินขึ้นดอยเนี่ย เราใช้ความอุตสาหะมุมานะของเราเพื่อเป็นการถวายทานแด่พระพุทธเจ้า คุณยายเคยมาเดินขึ้นดอยหรือเปล่าครับ
ยายอันขึ้นมาขึ้นหนุ่มๆอ่ะ
อ๋อครับ
แก่แล้วขึ้นมาได้อะแต่ขึ้นรถขึ้นรถไม่ขึ้นไงเดินขึ้นขึ้นมาหนุ่มๆอ่ะ
อ๋อ ครับครับ
เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเตียวขึ้นมาได้แล้วมาไหวแล้ว
แล้ว ภาพเมื่อสมัยแต่ก่อนกับตอนนี้คุณยายคิดว่าเป็นยังไงครับมันแตกต่างกันไหมกิจกรรมอะไรแตกต่างกันไหมครับ
ตอนนี้มันเตียวขึ้นอ่ะเนาะหับเข้าหับครัวหับเนี่ยขึ้นแบบ
ครับ
ยังไปตีไปตีอะไร
ครับ
เดี๋ยวนี้มันสบายแล้วเนาะขึ้นรถ
หลังจากนั้นก็ได้มีการ จัดตั้งคณะกรรมการหน่วยงานต่างๆให้มาเข้าร่วมในการส่งน้ำพระราชทานองค์พระธาตุเจ้าดอยสุเทพถือว่าเป็นพระธาตุที่ สัญลักษณ์ของชาวเชียงใหม่หลังจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมาจนถึงปีเนี้ยก็มีการจัดงานสมโภชน้ำสงพระราชทานมีการทำหนังสือเชิญไปหาหน่วยงานต่างๆตลอดจนถึงนักเรียนนักศึกษาประชาสัมพันธ์ให้ขึ้นดอยสุเทพเราก็เลยมีประเพณีหรือเป็นประเพณีเตียวขึ้นดอยสุเทพตั้งแต่ในสมัยอดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนา ขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ตามที่เราได้เห็น
ก็ขยะที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นผลกระทบจากกิจกรรมเนี่ยค่ะ เมื่อที่ไหนมีคนเนาะก็ต้องกินต้องใช้อะไรเงี้ยเขาก็ต้องทิ้ง แล้วแต่ว่าจิตสำนึกของตัวเองบ้างแทนที่จะเก็บไว้ก่อนไปทิ้งข้างหน้า แต่ว่าก็เกิดความมักง่ายกินเสร็จตรงไหนทิ้งตรงนั้นไงค่ะก็จะเป็นเหมือนทานขยะตามข้างทางไปเรื่อยๆ
ในเรื่องของขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นล้นดอยเต็มดอยแต่ถ้าจะไม่ให้มีขยะมูลฝอยจริงๆแล้วเนาะมันมาจากโรงทานถ้าเราไม่มีโรงทานมันก็ไม่มีขยะเกิดขึ้นนอกจากจะมีแก้วน้ำดื่มขวดน้ำดื่มเท่านั้นแต่ในระยะทางที่ผ่านมานั้นมีการแจกของกินของใช้ตลอดระยะทางอันนี้มันก็ดีในแง่อำนวยความสะดวกเนาะแต่ผลที่ตามมาคือขยะมันจะล้น
ขยะนะครับ บอกตรงๆเลยว่า จริงๆแล้วก็คือมาจากโรงทาน แต่ คนที่ทิ้งน่ะเป็นคนที่เดินขึ้นครับ จิตสำนึกอยู่ตรงนั้นครับ พอในส่วนของวันวิสาขบูชาเช้านี้สีนะครับ ในส่วนของชมรมเราก็ จะไปช่วยกันเก็บขยะตามทางเดินขึ้นดอยสุเทพกันครับ
พี่ๆในชมรมเงี้ยค่ะ ก็เก็บกันมาเป็นสิบปีแล้วอะค่ะ แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็ยังมีเหมือนเดิมบางทีอาจจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ
มันคือ ปัญหามัน ที่เกิดขึ้นนะครับ ขยะมันไม่ได้ลดลงแต่ปัจจุบันมันกลับเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม
สำหรับเรื่องที่เราไปเก็บขยะที่ดอยสุเทพมันก็เกิดขึ้นมาจากศิษย์เก่าที่เป็นนักเรียนชุมนุมรักสิ่งแวดล้อมรุ่นแรกๆเรียกว่าเป็นกิจกรรมเดินตามรอยครูบาศรีวิชัยแล้วก็ไปเก็บกันทุกปีเลยเนื่องจากเราเห็นว่าทุกปีที่มีการเดินแล้วคนจะทิ้งขยะกันของฟรีก็กินทิ้งกินทิ้งทิ้งกินตรงไหนทิ้งตรงนั้นเพราะฉะนั้นขยะก็จะเยอะตรงจุดแจกของเก็บเก็บเรื่อยๆจนทั้งปีนี้เราก็คุยกับทางเครือข่ายเราที่เป็นผู้ใหญ่เนาะเขาก็บอกว่าเราเราหยุดเก็บสักปีเถอะ แล้วดูว่าจะมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ
ก็ผมถ้ามาจุดนี้ผมเพิ่งมาได้ปี นะ ถ้าจริง ก็ปกติแล้วก็มาช่วยทุกปีครับมาช่วยเพราะมันหลายปีผมมันก็เหมือนเดิม ยังเยอะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเพราะว่าถุงเราเราใส่เนาะเราเตรียมไว้ให้มันก็ไม่พอมันต้องใหญ่กว่านี้อีกอืม
ได้ผลแค่กลุ่มกลุ่มเดียวอะค่ะ แต่กลุ่มอื่นที่เป็นคนที่สร้างปัญหาด้วยหลาย ๆ ฝ่ายเงี้ยค่ะเขาก็ยังไม่รับทราบถึงปัญหานี้ บางคนไม่ตระหนักถึงเลยอะค่ะว่าหลังเดินขึ้นดอยหลังสิ่งที่พวกเขาทำไว้มันเกิดปัญหานี้ด้วยค่ะ มันเป็นปลายเหตุแบบปลายเหตุมากๆเลยค่ะ คือเราไม่รู้จะทำยังไงแล้วคือ เราไม่สามารถบอกให้เขาไม่ทิ้งได้ก็อย่างที่อาจารย์พูดอะค่ะ มันเป็นงานเชิงสัญลักษณ์เนาะที่เขาทำว่าเนี่ยเด็กมาเก็บขยะนะ คุณเป็นผู้ใหญ่คุณแบบ ก็น่าจะรู้สึกอะไรบ้างค่ะ
ครับในแต่ละปีนะครับเราก็มีองค์กรอื่นๆแล้วก็สถาบันอื่นๆเข้ามาช่วยก็ไม่ได้มีแต่สถาบันของเราสถาบันเดียวนะครับ
ก็ปีนี้เราก็เลยจะลองเปลี่ยนดูจากคนที่จะเก็บขยะ แล้วก็แบ่งไว้ทำในส่วนอื่นด้วยก็คือการรณรงค์ก่อนที่วันขึ้นดอยอะค่ะ
พี่เกดก็ลองแบบถามปัญหาอะไรไปเลยก็ได้นะ
เราก็เลยเริ่มที่ว่าเราจะแจกโบชัวรณรงค์อะค่ะ เนื้อหาในโบชัวก็จะเป็นหลักของการเดินขึ้นดอยไงนะว่าเราเดินกันขึ้นกันเพื่ออะไร แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นเงี้ยค่ะ ให้เขารับทราบถึงปัญหา เพื่อที่ว่าอย่างน้อยตอนเขามาเดินเนี่ยเขาก็ได้รู้ว่าปัญหามันเกิดอย่างนี้แล้วเขาจะเป็นคนเพิ่มปัญหาไหมค่ะ
สวัสดีครับ ขอ
อ๋อวันนี้ค่ะหนูก็มาแจกอ่าใบปลิวเนี่ยค่ะเกี่ยวกับการรณรงค์เดินขึ้นอ่าดอยสุเทพในวันวิสาขบูชาเนี้ยค่ะ ไปแจกแม่ค้าแล้วก็พี่ที่เขาอ่ามาไหว้ครูบาศรีวิชัยอะค่ะ เนื้อหาค่ะก็เกี่ยวกับการรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อมช่วยกันเก็บขยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นปัญหามานานแล้วอะค่ะ หนูก็มาเลยมาช่วยรณรงค์กับพวกพี่ๆอะค่ะ
เราก็เลย อยากจะเปลี่ยนแปลงวิธีการดูโดยที่จะเริ่มจากต้นเหตุบ้าง ใครเป็นคนทิ้ง ใครเป็นคนนำขยะมา เราจะทำคลิปสะท้อนถึงปัญหานี้ แล้วก็เอาไปให้เขาดูค่ะ
ครับอย่างที่พี่เกตบอกคือเราจะทำสื่อขึ้นมาแล้ว ลองเอาไปเปิดให้เขาดูว่า ประเพณีเดินขึ้นดอยเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับเรื่องที่เราเจาะจงโดยเฉพาะคือเรื่องขยะครับขยะในประเพณีเดินขึ้นดอยสุเทพอะครับ อาจารย์ก็บอกว่าแต่ก่อนก็คือทางขึ้นไปมันยากลำบากนะครับเพราะว่า แต่ก่อนนี้คือจุดมุ่งมั่นของเขาจริงๆคือการที่เดินขึ้นดอยเนี่ยคือการเอา กำลังแรงกายนะความอุตสาหะ เป็นพุทธบูชาแก่พุทธเจ้าอะไร
ก็จะมีคนไปเดิน ขึ้นดอยว่าอย่างน้อยตัวเด็กไม่ทำ คนใกล้ชิดเด็ก
ก็อาจารย์จะบอกว่าถ้าเราแก้ปัญหาจากผู้ใหญ่เนี่ยที่จะไปบอกเขาว่าไม่ให้เขาทิ้งไม่ให้เขาอะไรเนี่ยก็คงจะทำไม่ได้แต่ว่าอาจารย์จะทำในเชิงสัญลักษณ์คือให้เด็กไปเดินเก็บเพื่อที่ว่าคนที่จะมาเห็นว่าเนี่ยเด็ก มาเก็บขยะนะเขาก็จะได้รู้สึกไม่อยากทิ้งอะไรอย่างนี้แล้วก็เด็กกลุ่มที่เคยเดินเก็บขยะเขาก็จะเกิดจิตสำนึกของเขาพอเขาโตเป็นผู้ใหญ่ก็จะไม่เกิดปัญหาในตรงนี้ในส่วนนี้ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็เอาทำไมถึงเนาะก็
ใช่แต่เสียงมันทับกันหน่อยนึงส่วนเนี้ยส่วนเนี้ยได้ยินแล้ว
ก็พะ ไม่ไม่คือตรงนี้ตรงนี้คือหมายความว่าครับหลังจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์หลายๆแง่มุมแล้วนะครับเราก็ นำคลิปส่วนนั้นเนี่ยมาตัดต่อเพื่อจะ ทำเป็นคลิปแล้วนำไปเผยแพร่ เอาตรงนี้เป็นส่วนของความแตกต่าง
อือฮึค่ะใช่ค่ะ
สุดท้ายเราก็สรุปเนาะคลิปว่า
ตรงความแตกต่างที่คือเนี่ย
การเดินขึ้นดอยเนี่ยควรควรจะประหยัดยังไงควรจะทำยังไง
อย่างแก้วน้ำที่กว่าคนจะเดินขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยก็ต้องกินน้ำจากหลายๆจุดใช่ไหมคะก็จะรับแก้วน้ำจากคนที่เขามาแจก คนนึงเนี่ยกว่าจะเดินขึ้นไปถึงข้างบนต้องรับตั้งกี่ที่มีกี่ที่ก็รับมาเท่านั้นแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นว่าเอาแก้วน้ำเอาขวดน้ำของตัวเองขึ้นไปอะค่ะเราเปลี่ยนเป็นไปเดินรับน้ำเอาเราก็จะช่วยลดปัญหาขยะตรงนั้นได้มากเลยค่ะ
เดี๋ยว น่าจะอัพขึ้น YouTube แล้วครับแล้วก็แชร์ในส่วนของ Social Network คือ Facebook นะครับก็เอ่อก็โพสต์ในชุมนุมรักสิ่งแวดล้อมโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยแล้วก็หลายๆกลุ่มนะครับเพื่อเป็นการกระจายข่าวนี้ออกไปก่อน
ค่ะ
วันงานจริงนะครับ
ประเพณีการเดินขึ้นดอยสุเทพนั้น เชื่อว่าคงจะมีการเริ่มกันตั้งแต่การเกิดเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ที่องค์พระบรมสารีริกธาตุวัดสวนดอกแยกออกเป็นสององค์
เพื่อที่ให้ญาติโยม ขึ้นไปสรงน้ำพระธาตุเป็นการถวายพุทธบูชาโดยใช้กำลังแรงกายของเราเป็นเครื่องพุทธบูชา ตามแบบโบราณในสมัย วัดพระธาตุดอยสุเทพไม่มีพระจำพรรษาอยู่ในสมัยเจ้าหลวงนครเชียงใหม่ได้เป็นผู้ปกครองโดยให้หมู่บ้านแถวบริเวณเชิงดอยสุเทพเป็นผู้ไปดูแลองค์พระบรมธาตุ
ที่ผ่านมาก็เด็กๆก็แทนที่คือบางทีครูก็รู้สึกว่าเออเด็กอาจจะรู้สึกไม่พอใจที่อยู่ดีๆมาเก็บขยะแต่ปรากฏว่ามันเรื่องที่ดีก็คือว่าเรามีสื่อสื่อชนิดใหม่ที่มันเร็วและถึงตัวมาก ก็คือที่เด็กๆเอาไป ถ่ายภาพไปสัมภาษณ์แล้วก็เอาไปทำเป็นคลิปวิดีโอแล้ว วันวันก่อนไปดูมันสองร้อยกว่าคนดูแล้วว่าในเวลาแป๊บเดียวนะคะแค่ข้ามคืนแล้วเด็กก็ทำก็แค่ข้ามคืนเช่นเดียวกัน แล้วคนก็ไปคลิกแสดงความคิดเห็น เยอะอยู่ถึงแม้ไม่แสดงความคิดเห็นอย่างน้อยเขาได้ดูแล้วเขาก็รู้สึกแล้วเอาไปแชร์ที่วอลเขาอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกรู้สึกว่ายุคนี้มันอะไรที่มันดีๆก็เผยแพร่ไปได้เร็วในขณะเดียวกันสิ่งที่ไม่ดีมันก็ไปได้เร็วเช่นเดียวกันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกสื่ออะไรใช่ไหมคะ
ไปตรงลานครูบาค่ะ
แล้ว เราก็จะไป เปิดให้คนที่จะเดินขึ้นดอยดูว่าเขาคิดยังไงกับคลิปนี้ครับ
นอกจากจะแชร์ใน YouTube แล้วแชร์ใน Facebook แล้วอะค่ะ ก็เอาไปให้เขาดูก่อนที่เขาจะเดินขึ้นดอย
เพื่อแบบเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของเขาแล้วก็
ใช่
เราอาจจะหวังว่านะครับหวังว่าเขา คงจะ
ให้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเพิ่มปัญหาด้านนี้ปัญหาขยะอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
เมื่อเขาได้เห็นได้ดูคลิปเราแล้ว
วัดพระธาตุดอยสุเทพไม่มีพระจำพรรษาอยู่ในสมัยเจ้าหลวงนครเชียงใหม่ได้เป็นผู้ปกครองโดยให้หมู่บ้านแถวบริเวณเชิงดอยสุเทพเป็นผู้ไปดูแลองค์พระบรมธาตุหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวในวันวิสาขบูชาญาติโยมทั้งหมดจะต้องขึ้นไปไหว้พระธาตุไปเที่ยวไปปัดกวาดดูแลเสนาสนะที่นั่นแล้วก็นำกับข้าวกับปลาหุงหาอาหารขึ้นไปบนดอยสุเทพและจะต้องเดินทางไปให้ถึงเช้า วันวิสาขบูชาเพื่อที่จะได้เอากับข้าวกับปลา ต่างๆไปถวายพระเจ้าพระสงฆ์ทำบุญสุนทานกัน
สวัสดีค่ะปาล์มค่ะ เป็นตัวแทนเยาวชนจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยค่ะ
ค่ะ น้องปาล์มรู้จักประเพณีเดินขึ้นดอยไหมคะ
ค่ะ รู้จักค่ะ
น้องปาล์มคิดว่าประเพณีเดินขึ้นดอยเนี่ยส่งผลกระทบอะไรต่อเชียงใหม่ไหมคะ
ประเพณีเดินขึ้นดอยค่ะ ก็ไม่เป็นส่งผลกระทบเนาะแต่ว่าเป็นวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงใหม่ที่มีมาช้านานค่ะ แล้วก็เป็นประเพณีที่ดีค่ะทำให้คนเราได้ไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุค่ะ เคยเดินขึ้นดอย เคยใจเดินเก็บขยะขึ้นดอยอะค่ะ ขยะนะคะก็จะมาจากการที่วัยรุ่นนะคะแข่งกันเดินขึ้นดอย แล้วเกิดการที่แบบเพื่อนไปขนมน้ำดื่มทุกอย่างนมเนย แล้วก็จะมีโรงทานด้วยนะคะ ซึ่งโรงทานเป็นจากที่วัดจัดเตรียมมาเนาะแล้วเขาก็มีถังขยะไว้ให้ แต่ในจำนวนถังขยะที่มีให้เนี่ย ไม่พอต่อความต้องการ ทำให้จุดที่มีถังขยะเนี่ย มีขยะเยอะมากค่ะ
ตอนนี้มันเตียวขึ้นแล้วเนาะหับเข้าหับครัวหับเนี่ยขึ้นแบบ
ครับ
ยังไปตีไปตีอะไร
ครับ
เดี๋ยวนี้มันสบายแล้วเนาะ
แล้วพี่คิดว่าเราจะมีส่วนช่วยในการแก้ปัญหาไงคะ อย่างเช่นการเตรียมตัวที่เริ่มจากตัวเราอะค่ะ
ก็คงต้องถามตัวเราก่อนว่าว่าเรามาทำในจุดนี้เพราะอะไรนะครับผมเพราะว่ากระแสหรือว่า เพราะว่าเราต้องการที่จะได้บุญ อย่างเช่นปัญหาขยะเนี่ย จุดทิ้งมันก็มีอยู่เยอะแล้ว แต่ปัญหาก็คือเราไม่ทำกันนะครับ ควรจะปลูกจิตสำนึกให้มากกว่านี้ครับผม
ก็พี่เขาก็บอกว่านะคะ การที่เราจะเดินขึ้นไปเนี่ย ทุกอย่างก็เริ่มจากที่ตัวเราเนาะว่าแล้วเราก็ขึ้นไปเนี่ยจุดประสงค์เราคืออะไร อย่างเช่น ถ้าตอนเราจะเอาอะไรขึ้นไปกินเนี่ยก็เอากระเป๋าไปด้วย เวลาเกิดขยะก็เก็บใส่กระเป๋าของตัวเองค่ะ ก็น่าจะทำให้เขาเห็น และเข้าใจในส่วนที่เราพยายามจะสื่อนะคะคิดว่าก็โอเคค่ะ
ค่ะ การที่ใช้สื่อช่วยนะคะ มันก็เป็นการดีอะค่ะ ให้เขาแบบได้รับรู้อะค่ะ มาแทนเราบ้าง แต่หนูก็มีหน้าที่ถือสื่อมันก็หนักมือบ้างเหมือนกัน
เป็นปัญหากับของไหมแพร
เป็นปัญหา หนักค่ะหนักหนักมือมาก
ไม่เป็นไรหนูจะได้แข็งแรงเป็นสื่อที่เข้มแข็ง
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ เอาจริงกับการดูแลปัญหาแล้วก็ไม่คิดให้มันรอบคอบต่อปัญหาไม่ใช่แก้เฉพาะปลายเหตุเราคิดว่าเราคงจะต้องเป็นวัวพันหลักอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราคงต้องช่วยกันช่วยกัน มองส่วนรวมแล้วก็มีจิตสำนึกต่อส่วนรวมเพิ่มขึ้นแล้วก็ช่วยกันว่าใครช่วยได้ก็ช่วยกันแล้วก็บอกต่อๆกันในเรื่องที่ดี
ความแตกต่างนะครับ การที่เราไปเก็บกับการทำคลิปเนี่ย ก็คือ การทำคลิปเหมือนว่า เรา ได้ให้คนอื่นอ่ะได้คิดกับเราด้วย คือเหมือนการสะท้อนคิดการตั้งคำถามให้เขาว่าทำอย่างนี้ดีแล้วเหรอทำอย่างนี้ถูกต้องแล้วเหรอแต่ว่าถ้าเกิดเราไปเก็บขยะเฉยๆใช่ไหมครับเหมือนในการกระทำเมื่อปีก่อนๆก็ รู้กันอยู่ในเฉพาะกลุ่มแหละครับว่าเก็บเพื่ออะไรเก็บเพราะสิ่งแวดล้อมนะสิ่งแวดล้อมมันจะไม่ดีนะถ้าเกิดเราไม่เก็บอย่างเงี้ยครับ
ก็น่าจะ ทำให้มันดีขึ้นนะคะ อย่างน้อยคนที่เขาจะ ไป ตอนเดินขึ้นนะคะ เขาอาจจะจะทิ้งขยะ เขาก็อาจจะฉุกคิดนิดนึงว่าเมื่อกี้คลิปที่เราดูผ่านมา ถ้าเรายังทำแบบนี้อยู่ภาพวันต่อไป มันจะกลายเป็นทะเลโฟม